โอเคเนี่ยเป็นในส่วนของหนึ่งหนึ่งสองนะครับเด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์ นะ วันนี้พ่วงปิดท้ายด้วยรถนอนชั้นสองนะฮะ ระหว่างที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งกำลังมานะครับนะ เดี๋ยวขอไปดูท้ายแป๊บนึงนะฮะ โอเค โน่นนะฮะรถนอนชั้นสองวันนี้ดูแปลกๆวันนี้เหมือนปิดท้ายนะครับของพนักงานเอง นี่นะฮะ รถนอนชั้นสองก็จะเป็นแบบพัดลมนะฮะไม่ได้เหมือน รถน้ำปรับอากาศและนอนชั้นสองนะครับ คือเตียงมันเหมือนกันแหละนะครับแต่แค่ว่ามันเป็นพัดลมไม่ได้เป็นแอร์ นะครับนี่นะฮะ มาเดี๋ยวเรา เดินไปเรื่อยๆนะครับระหว่างที่รอหนึ่งหนึ่งหนึ่งกำลังมานะครับ เด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์ เพิ่งทำงานบ้านเสร็จนะฮะ ยังทำไม่เสร็จเลย ยังทำงานบ้านไม่เสร็จเลยขออนุญาตมาถ่ายก่อน ผู้คนก็เยอะอยู่นะครับ อ่า หนึ่งหนึ่งหนึ่งมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูหัวจักรกันดีกว่าว่าวันนี้หนึ่งสอง ทางขบวนโดย อัลสตอมนะฮะหมายเลขอะไรฮะ อัลสตอมสี่สี่ศูนย์เก้า นะฮะ อ่า สี่สี่ศูนย์เก้าครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งมาแล้วนะครับ วันนี้หนึ่งหนึ่งล่าช้ามาไม่เยอะเท่าไหร่
หลังผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเด่นชัย
โอเคมาแล้วนะฮะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่เรียบร้อยแล้วโปรดเตรียมสิ่งของสัมภาระให้ รอการโดยสารในชานชาลาที่หนึ่งค่ะผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารชานขบวนหนึ่งหนึ่งหนึ่งรอการโดยสารในชานชาลาที่หนึ่งค่ะ
อ่า ก็เป็นในส่วนของหนึ่งหนึ่งสองนะฮะที่รอลีกะหนึ่งหนึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับตอนนี้เราก็ผ่านคอมกดมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้อเมื่อวานไม่ได้ถ่ายนะฮะวันนี้ก็มาถ่าย นะฮะ ตอนนี้หนึ่งหนึ่งสองยังตามเวลาอยู่นะฮะยังไม่เสียเวลาเพิ่ม อ่า ระหว่างที่รอหนึ่งหนึ่งหนึ่งมานะฮะเราก็เดินดูไปก่อน นะฮะ นี่นะใครเคยนอนนั่งรถนอนชั้นสองมั่งคอมเมนต์มาบอกมาบอกหน่อย อ่ะ โอเค หนึ่งหนึ่งหนึ่งกำลังเร่งเครื่องมานะฮะวันนี้ล่าช้ามาไม่เยอะมาก นะฮะล่าช้ามาไม่เยอะจริงๆวันเนี้ย สำหรับขบวนเจ็ดเพิ่งผ่านหัวหวาย ขบวนเจ็ดเพิ่งผ่านหัวหวายนะฮะ ตอนนี้ขบวนเจ็ดล่าช้าอยู่ที่ประมาณสามสิบห้านาที นะครับเป็นรถด่วนพิเศษนะฮะ ก็ หนึ่งหนึ่งสองก็จะไปหลีกอีกนะครับแต่ไม่รู้ว่าหลีกที่นครสวรรค์หรือป่าน้ำโพนะ หนึ่งในสองสถานีนี้แหละนะครับ ถ่ายรถไฟงั้นๆแหละนะครับไม่มีอะไรมาก อะไรที่บ้าแล้วก็บ้าให้สุดฮะอย่างบางคนชอบสิ่งของก็บ้าสิ่งของ นะครับ บางคนบ้ารถไฟก็บ้ารถไฟไปเลยนี่คือชีวิตของเรา นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูซิฮะว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งจะตามเวลาไหม ตอนนี้หนึ่งสองยังตามเวลาอยู่ อาจจะเสียเพิ่มแค่หนึ่งถึงสองนาทีก็ได้หนึ่งหนึ่งสองอ่ะ ออกตอนเที่ยงสาม ตอนนี้เที่ยงตรงแล้วจะมาดูซิฮะว่าจะตามเวลาหรือเปล่านะ ก็จะพูดว่า ทำเวลาดีทั้งสองขบวนก็พูดได้ไม่เต็มปาก นะครับ คือรถไฟอ่ะ ต่อให้แบบว่าตามเวลาจริงๆทุกสถานีอ่ะมันเป็นไปได้ยาก นะครับมันต้องมีเสียเวลาบ้างแหละนะครับ ก็หัวจากเสียนะครับ ประมาณนี้ โอเคแสงไฟมาแล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัย มีโอกาสก็อยากไปเหมือนกันนะครับ แต่ตังมีแค่สองร้อยไปไม่พอหรอก นะครับเพราะว่าถ้าไปลงสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยหนึ่งร้อยสองบาท นะครับถ้าตีตั๋วนะ ถ้าสถานีอื่นเนี่ยอาจจะแค่ยี่สิบสี่สิบ นะครับอย่างนครสวรรค์แค่ประมาณสักสิบบาทอย่างเงี้ย ก็ไม่แพงมาก นะครับโอเคเปิดแสงไฟมาแล้วขออภัยไม่ใช่เปิดแสงไฟมาแล้วนะฮะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง จะดูซิสองขบวนเนี่ยจะตามเวลาหรือเปล่า ตอนนี้เที่ยงหนึ่งนาทีแล้วนะครับ ฮ่า หนึ่งหนึ่งสองจะตามเวลาไหมเนาะ โอเควันนี้คนน่าจะขึ้นเยอะพอสมควร ตอนนี้ยังเที่ยงหนึ่งนาทีอยู่ฮะมาแล้วนะฮะมาแล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่ง มีตั๋วรอได้เลย นะฮะเดี๋ยวตกรถกัน โอ้โหพี่จะชี้ทางขบวนวะเฮ้ย พี่ฮีกูนี่หว่า หมายเลขอะไรฮะวันนี้หมายเลขอะไร วันนี้ฮิตาชิทางขบวนหนึ่งหนึ่งฮะหมายเลขอะไรฮะเนี่ย ตอนนี้เที่ยงสองนาทีนะฮะใกล้เวลาของหนึ่งหนึ่งสองออก โอเคฮิตาชิหมายเลขอะไรฮะวันนี้ ถ่ายได้ฮะถ่ายได้ไม่ผิดกฎหมายหรอก โอ้ยเปิดบีมาเลย มีตั๋วเชิญขึ้นนะฮะรอให้รถจอดก่อนแล้วขึ้น ฮิตาชิสี่ห้าสองสองโอ้ย วันนี้มาทำหนึ่งหนึ่งหนึ่งวะเฮ้ย ทำรถเร็ววะเฮ้ยพี่ฮีกูเนี่ย อ่า นี่นะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง
จะออกตอนเที่ยงแปดนะครับ ต่างกับหนึ่งหนึ่งสองที่ออกตอนเที่ยงสาม
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงจะลงจากขบวนรถ
นะฮะ พวกสั้นมากนะฮะห้าตัวเอง
โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระท่านที่นำติดตัวมานำลงให้เป็นที่เรียบร้อย
โอเค มีตั๋วเชิญขึ้นฮะมีตั๋วเชิญขึ้น
ขบวนรถไฟในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วเพื่อขึ้นขบวนที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหลังส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง ขอไปการรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเด่นชัย
อ่า ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางเด่นชัย
ผู้โดยสารที่ต้นทางที่เข้าแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระท่านนำขึ้นขบวนรถให้เรียบร้อยค่ะ
นะครับ โอเค หนึ่งหนึ่งสองก็ได้เวลาออกฮะโอ้โหคนขึ้นหนึ่งหนึ่งหนึ่งเยอะมากเลย
ทางสถานีจำปล่อยขบวนรถในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถเร็วเพื่อร่องขบวนที่หนึ่งหนึ่งสอง
มา ไปถ่ายหนึ่งสองทำไมวะเนี่ยกู
หลังส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางเด่นชัยปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
มา โอเค
ออกจากสถานีชุมแสงไปเป็นจุดรับส่งผู้โดยสารที่
โอเคออกตามเวลาฮะหนึ่งหนึ่งสอง
สถานีปากน้ำ
อ่า
นครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปค่ะ
โอเคปิดท้ายด้วยรถนอนชั้นสองของพนักงาน อ่า โอเค ถือว่า หนึ่งหนึ่งสองวันนี้ตามเวลาฮะ รวมถึงหนึ่งหนึ่งหนึ่งด้วย นะครับ อ่าโอเค ออกไปอย่างสวยงามฮะขบวนหนึ่งหนึ่งสองเด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ มีโอกาสจะถ่ายแน่นอนนะครับ นะ โอเคต่อ มา ถ่ายหนึ่งสองเสร็จแล้วมาต่อหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะฮะ ก็ยังไม่ออกนะฮะเราออกตอนเที่ยงแปดนาที นะครับ ตีซะว่าเออประมาณเที่ยงเจ็ดรถออก ทางนู้นก็เป็นหนึ่งหนึ่งสองที่ออกไปเรียบร้อย
ขบวนรถนี้ออกจากสถานีชุมแสงเวลาสิบสองนาฬิกาแปดนาทีค่ะ
อ่า โอเค ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงสี่นะฮะอีกประมาณสามนาทีรถออกอ่า โอ้ยทำเวลาดีทั้งคู่เลยวะเฮ้ยวันเนี้ย ทั้งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งนะครับ ทำเวลาดีกันมาทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็วันนี้หนึ่งหนึ่งได้ฮิตาชิสี่ห้าสองสองทางขบวนครับสุดยอดมากอ่า ถ้าจะพูดว่าให้รถเนี่ย ตามเวลาทุกสถานีเนี่ยก็คงพูดได้ไม่เต็มร้อย นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย จากตามเวลาดีอยู่แล้วแหละนะครับตามเวลาดีอยู่แล้วแหละแต่ดันเสียเวลาเพิ่มซะได้ นะฮะ เสียเวลาเพิ่มคือหมายความว่าอาจจะล้อหลี นะครับ ล้อหลีล้อตามหลังอย่างเงี้ย อีกหน่อยถ้าขบวนเจ็ดตามทันนะผมบอกเลยว่า หนึ่งหนึ่งนี่แหละจะโดนแซง โอ้ อ๋อพี่นักศึกษามาถ่ายรูป โอเคเดี๋ยวเราเดินดูไปเรื่อยๆ นะครับอ่า โอ้ยลมพัดเย็นมากเลย นะครับลมพัดเย็นมาก อ่า <laughs> จะเข้าไปแย่งซีนพี่เขาซะแล้ว โอเคตอนนี้เที่ยงห้านาทีอีกประมาณสองนาทีรถออก นะฮะ อืม ตามเวลาทั้งคู่อะวันเนี้ยสุดยอดมาก นี่นะฮะ นี่นะปิดท้ายด้วยตู้ของพนักงาน นะครับอ่า โอเค ก็หนึ่งสองนะฮะออกไปเมื่อกี้ รถจะไปจอดทิ้งที่ทับกิจนะครับ หนึ่งหนึ่งสองเมื่อกี้ที่ออกไปนะฮะไปจอดทิ้งที่ทับกิจปากน้ำโพนะครับ ทับกิจปากน้ำโพนครสวรรค์นะฮะ หนองโพบ้านดาคีช่องแคจันเสนบ้านหมี่ลพบุรีหนองโดนบ้านหมอท่าเรือหนองวิวัฒน์ชุมทางบ้านภาชีพระแก้วมาพระจันทร์อยุธยาบางปะอินเชียราชรังสิตดอนเมืองและสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นสถานีปลายทางของหนึ่งหนึ่งสองนะครับ ส่วนหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะฮะ หลังจากที่ ออกชุมแสงไปแล้วเนี่ยจะไปจอดอีกทีที่สถานีบางมูนาคตะพานหินโหดงวังกดพิจิตร บางกระทุ่มพิษณุโลกพรหมรามหนองตมพิชัย ชุมทางบ้านดาราท่าสักตรอนอุตรดิตถ์ศิลาอาดบ้านด่านปางต้นพึ่งห้วยไร่และไปสิ้นสุดที่เด่นชัยนะครับนะ อีกประมาณหนึ่งนาทีรถออกมั้งฮะโอเคได้เวลาออกแล้ว โอเค ได้เวลารถออกฮะตามเวลาทั้งคู่นะฮะ หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งตามเวลาทั้งคู่เลยนะครับสุดยอดมากวันนี้ อ่า โอเคได้เวลาออกได้
ทางสถานีจะปล่อยขบวนในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วเพื่อขึ้นขบวนที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หืม เสียงหวีดมันเร้าใจมาก
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเด่นชัย
เสียงพี่ที่ สี่ห้าสองสองเนี่ยเสียงหวีดเร้าใจเหลือเกินนะฮะ
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
โอ้ย นี่แหละฮะ บางวันตามเวลาจริงๆหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งอ่ะ
บางมูนาคตะพานหินหัวดงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
แต่ขบวนเจ็ดเสียเวลา นะครับอ่า โอ้ วันนี้ตามเวลาทั้งคู่อ่ะ อ่า โอเค ออกไปอย่างสวยงามหนึ่งหนึ่งหนึ่ง อ่า โอเค ตามเวลาทั้งคู่ห้าวันนี้สุดยอดมากเลย โอเคบ๊ายบาย